รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ The People Show ของเราจะเจอกันนะครับ ทุกๆเช้าวันเสาร์แบบนี้ วันนี้เสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนคุณเป้ครับ
ครับผม
และผมเอกครับ
อืม วันนี้ของเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
เออนี่ผมแค่นำบางส่วน
เยอะเลยครับ อ่า
มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ เป็นบางส่วน
งานอะไรเนี่ยยังไงครับ
ของงาน OTOP Midyear สองพันยี่สิบสองอย่างที่เราทราบกันดี
อ๋อ ฮะ
ว่าถ้าเป็น OTOP Midyear นะฮะ ที่เขาจัดที่เมืองทองธานี
ยิ่งใหญ่
งานยิ่งใหญ่อลังการบูธมาเพียบ
อ๋อ ครับ
แต่วันนี้ผมบอกแบบนี้ท่านผู้ชม ผมนำมาแค่บางส่วนเท่านั้นเองเพราะว่านี่มาจากจังหวัดสงขลานะ
อืม ครับ
นี่คือของดีของจังหวัดสงขลา
ทั้งหมดเลยที่อยู่ในรายการของเราเนี่ยนะฮะ
ทั้งหมดเลย
ตรงนี้
ใช่เอามาแค่บางส่วนเท่านั้น
อืม
แล้วของกินน่าทานแบบเยอะแยะมากมายจริงๆ
ครับ
แต่ย้ำนะฮะว่าถ้าท่านจะทานเนี่ยทานแบบสดๆ เพราะว่าเขามีกลุ่มแม่บ้านอะไรเขามาทำให้ทานกัน
อืม
ที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะ งาน OTOP Midyear จริงๆจัดมาตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนละคุณเอก
ครับ
แต่ที่วันนี้ต้องเร่งประชาสัมพันธ์กันหน่อย
จะ เพราะ
เพราะมีวันนี้
กับ
กับวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
เหลืออีกสองวันท่านผู้ชม
ใช่ไหมฮะ เออ
และเมื่อกี้เนี่ยผมได้คุยกับประธานเครือข่าย OTOP จากสงขลา
อืม
เขาบอกเขามาไกลอ่ะ
อืม
น้ำมันก็แพงอ่ะเพราะฉะนั้นของเขาไม่ขนกลับนะฮะ
อืม อืม
ขายได้ขายลดได้ลด
อยากจะให้หมดทุกๆคนใครมาเนี่ยอยากจะให้ได้ของดีกันไป ใช่ไหมฮะในงานนี้
เอาเต็มเต็มเลย อ่ะอย่างนี้คุณเอก
เออ
ก่อนที่เราจะมาคุย
ครับ
กับประธานเครือข่าย OTOP มาพูดว่าเอ้ยถ้าคุณไปเออ
ของสงขลานะอืม
ถ้าคุณไปที่สงขลาเนี่ย
อืม
ไปบูธเนี่ยคุณจะต้องซื้อต้องชิมอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
ผมอยากให้ดูภาพรวมของ
ครับ
OTOP Midyear ก่อนนะ
ครับ
เออนะฮะ OTOP Midyear สองพันยี่สิบสอง ที่ Impact เมืองทองธานีฟังท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนพูดถึงงานนี้กันสักนิดหนึ่งครับ
ในช่วงนี้นะครับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้จัดงาน OTOP Midyear สองพันยี่สิบสอง ขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี หกห้า นะครับ โดยในงานนะครับอาจจะมีการจัดบูธส่วนของ OTOP ที่เป็นบูธจากทั่วประเทศนะครับ ทั้งในเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของอาหารเรื่องของสมุนไพรรวมทั้งในเรื่องของชุมชนท่องเที่ยว รวมทั้งในเรื่องของ OTOP ชวนชิมอาหารต่างๆนะครับ รวมแล้วมากกว่า สองพัน บูธทั่วทั่วประเทศนะครับ อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านที่รับฟังอยู่นะครับ เชิญชวนท่านมาเที่ยวชม เที่ยวชิม แล้วก็เลือกซื้อ รวมทั้งมาให้กำลังใจกับผู้ประกอบการ OTOP นะครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับอยู่ที่ Challenger หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานีครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาเที่ยวในบูธ ที่เมืองทองธานีแห่งนี้ก็อาจจะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งแต่สักครั้งหนึ่งในชีวิตอาจจะต้องลงไปตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดถึงดินแดนปากใต้ซึ่งเป็นสถานที่บ้านเกิดโดยเฉพาะเราจะไปเริ่มต้นที่วัดต้นเลียบซึ่งเป็นสถานที่ ฝังโลก ของหลวงปู่ทวดซึ่งจะนำพารากฐานชีวิตของท่านเนี่ยให้มั่นคง โดยอาศัย พื้นที่ที่เป็นบ้านเกิดและก็ศึกษาประวัติศาสตร์วิถีวัฒนธรรมที่มีคุณค่าในเส้นทางตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดโดยอาศัยสถานที่สี่วัดด้วยกันที่มีเบื้องต้นแล้วก็คือวัดดีหลวงวัดต้นเลียบสำนักสงฆ์นาเปรและก็วัดปะโคะสี่ที่นี้ ซึ่งจะนำไปให้สักการะและก็จะได้มีคติธรรมที่ได้มีความสุขความเจริญโดยอาศัยคาถาที่บูชาว่านะโมโพธิสัตโตราชมุนีสามีราโมมหาปุญโญอนุภาเวนะเมลกันตุและเมื่อบูชาคาถานี้แล้วก็จะประสบ ราก ประสบความสุขและก็มีรากฐานชีวิตมั่นคงสุขภาพแข็งแรงการงานดีการเงินดีและก็การเรียนดีนั่นเองครับผมก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน สาธุ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ สวัสดีครับนะฮะพี่พงศวัสดิ์ยอดสุรางด้วยนะฮะพี่พงศวัสดิ์ยอดสุรางเนี่ยเป็นประธานเครือข่าย
นิมนต์ครับ ครับ
OTOP ประเทศไทย
อ่า
แล้วก็ประธานเครือข่าย OTOP สงขลาด้วยนะฮะแล้วก็แนะนำพระคุณเจ้านะฮะกราบนิมนต์พระคุณเจ้าครับ
อืม กราบนิมนต์นะครับ
พระครูใบดีกาสักกรินเจ้าอาวาสวัดต้นเลียบนี่คือนะฮะ
ของดีของเด่น
ของดี ของเด่น
อ่า
สงขลาแต่ต้องบอกแบบนี้ถ้าไปที่บูธที่เมืองทองเนี่ยจะไม่ใช่มีเฉพาะ OTOP ไงแต่จะใช้ชื่อว่าชุมชน
ครับ
OTOP นวัดวิถีจังหวัดสงขลา
อืม
เพราะฉะนั้นมีทั้ง OTOP แล้วก็มีชุมชนท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นขอเริ่มต้นชุมชนท่องเที่ยวเมื่อกี้เราเห็นใน
ครับ ครับ
วี ที อาร์ แล้วฮะหลวงพี่ฮะเอ่อเป็นอะไรนะฮะตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวด
ใช่ครับผมก็คือชุมชนนี้ก็รวมตัวกันในการทำท่องเที่ยวและก็ได้เอาของดีของเด่นในพื้นที่ในชุมชนก็นำมาเสนอและก็ในเรื่องของพัฒนารายได้
อืม ครับ
ที่และก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอย่างชุมชนโดยโดยเรามีฐานทรัพยากรที่เป็นบ้านเกิดหลวงปู่ทวดซึ่ง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะต้นเลียบต้นเดียวในประเทศไทยที่เป็นสถานที่ฝังโลกของหลวงปู่ทวด
อ๋อ
และก็มีสถานที่ บวชของหลวงปู่ทวดตอนเป็นสามเณรและก็ มีสถานที่เหตุการณ์จำลองเรื่องราวพญางูไข่ดวงแก้วและเป็นวัดที่
ครับ
มีวัดที่หลวงปู่ทวดกลับมาจากอยุธยาและก็มาจำพรรษาก็คือวัดพะโกนั่นเองนะครับนี่ก็คือถ้าไปในรูปการท่องเที่ยวเนี้ย
อ๋อ ครับ อืม
ก็จะ อาศัย สโลแกนว่าไหว้พระเก่าเล่าอดีตสร้างบุญเสริมบารมีตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวด
เหมือนเราไปตามรอยหลวงปู่ทวดเลย ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดนะครับสถานที่กำเนิดของหลวงปู่ทวดคือวัดต้นเลียบจังหวัดสงขลานี่เอง
ใช่ ต้นกำเนิด วัดต้นเลียบ อ่า ส่วนใหญ่ก็เขาจะรู้จักกันวัดจางให้แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือต้นกำเนิดก็คืออยู่ที่จังหวัดสงขลาแห่งนี้ซึ่งเราก็กำลังจะพัฒนาต่อเนื่องเป็น
นะครับ ว่าจะให้ อ๋อ อ๋อครับ
อืม
อุทยานธรรมตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับ
อืม ที่หลวงพี่ว่านี่อยู่อำเภออะไรนะฮะ
อำเภอตะทิงพระจังหวัดสงขลา
อืม
โอ้ แล้วแล้วถ้าเราไปเนี่ย ถ้าเราไปตามรอยท่องเที่ยวเนี่ย เราเที่ยวได้กี่วัดนะฮะ
เที่ยวได้สี่วัดกับหนึ่งโบราณสถาน
อืม
อ๋อมีสี่วัดกับหนึ่งโบราณสถาน
ครับ โบราณสถาน
ครับผม
เอ่อ ก็เน้นเป็นลักษณะเหมือนอ่าทัวร์ธรรมะไหว้พระ
ครับผม
ครับ
ก็คือจะจะเอ่อจะเป็นทัวร์ธรรมะแล้วก็เรียกว่าพบกันสามธรรมธรรมที่หนึ่งก็คือธรรมะ
อืม
อืม
ครับ
สองก็คือธรรมชาติ
ครับ
สามก็คือวัฒนธรรม
อ๋อ ครับ
อ่านะครับ
อ๋อ เรียนรู้วัฒนธรรมของคน
ใช่
ธรรมชาติตรงนั้นอะไรเด็ดบ้างอะฮะหลวง
ที่นั่น
อ่าจะเป็นวิถีตาลตโนดก็คือ
พี่
อืม
อาจจะเป็นวิถีโหนดนาลีแล้วก็หลังวัดต้นเลียบเนี่ยก็จะมีถนนทิวตาลที่มีความสวยงามแล้วก็จัดกิจกรรมบิณฑบาต
อืม ครับ ครับ
อ่ากันบ่อยครั้งแล้วก็ นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็จะเข้ามาถ่ายรูปกับถนนเส้นนี้ซึ่งได้รับงบประมาณการพัฒนากับหลายๆส่วนและก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนเข้ามาเช็คอินมากมายทีเดียว
ครับ มากมายทีเดียวนะ
ครับผม
อืมโรงแรมที่นงที่นอนพร้อมไหมฮะ
ฮะอ่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวไป
ก็ โรงแรมเนี่ยก็ตอนนี้เรามีการพัฒนาในเรื่องของโฮมสเตย์ด้วยแล้วก็
อ๋อ
โรงแรมนี้ก็เพราะว่าอำเภอตะทิงพระเนี่ยยังยังเป็นอำเภอที่ห่างๆออกมาหน่อยแต่ว่าต้องอาศัยทางจังหวัด
ครับ ครับ
แล้วก็เราเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกันอย่างเช่นทางเกาะยออะไรประมาณนี้ก็
อืม อืม
คือ
อ๋อ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
โอ้
ทั้งจังหวัดเลยครับ
นะฮะ ไหนๆหลวงพี่พูดถึงเกาะยอ เวลาเราไปเที่ยวกัน
ครับ
ครับ
นะครับ มีธรรมะ มีธรรมชาติแล้วก็มีวัฒนธรรมแล้ว
ครับ
ครับ
อย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือของอร่อยอร่อย
ครับ
ใช่ไหมครับไปเกาะยอเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเด่นเลยคือ
ปลากระพงขาวครับ
ปลากระพงขาวคุณ
นะเด่นยังไงอะพี่ปา
ครับ
โอ้
กระพงผมเห็นเขาเลี้ยงกันเยอะแยะทั่วประเทศเลยนะ พี่พงษ์สวัสดิ์
กับนี่แหละของร้อยครับ
นี่แหละของร่อย
กับ กับวันนี้พี่น้องทางบ้านอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เกาะยอเนี่ยเป็นเกาะเกาะเดียวนะครับที่อยู่ในทะเลสาบสงขลาตอนนอก
อืม
เออ
เราข้ามไปฝั่ง ของแผ่นดินใหญ่ด้วยสะพานสะพานนั้นชื่อว่าสะพานตินนสูลานนท์
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วเราเนี่ยเป็นแหล่งเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
อืม
โอ้
นะครับเราเลี้ยงสองปีครับ
ครับ
ครับ
ทีนั้นเราเลี้ยงสองปีนะครับปลาอยู่ในกระชัง
ฮะ ครับ
เสร็จแล้วในระยะเวลาสองปีเนี่ยน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ย
อืม
จะเปลี่ยนทั้งเป็นน้ำจืด
อืม
อืม
น้ำกร่อยและน้ำเค็ม
อืม ในแต่ละฤดูอะครับ
นะครับ ในแต่ละฤดูนะครับเสร็จแล้วปลากระพงเนี่ยเขาจะไปวางไข่ในทะเลลึก
อ๋อครับ ครับ
แต่ปลาแซลมอนเนี่ยจะไปวางไข่ที่ต้นแม่น้ำเพราะฉะนั้นเขาจะเดินทางสวนกลับกัน
อืม
ครับ
โอเมก้าทรีเยอะมาก
โอ้โฮ
ดี เอช เอ เยอะมาก
เออมีประโยชน์
อืม
สองปีที่เลี้ยงเนี่ยพอเขาจับขายในตัวละ สามถึงห้า กิโลกรัม
อืม ตัวใหญ่
ในหนึ่งตัวเนี่ยเนื้อแน่นขาวแล้วรสชาติอร่อยนักท่องเที่ยวที่ไปนอนหาดใหญ่เนี่ยต้องมีอาหารมื้อหนึ่ง
เออ
อืม
ที่เขาจะต้องไปทานข้าวที่เกาะยอ
ครับ
เสร็จแล้วพอไปเกาะยอปั๊บเนี่ยปลาจักขึ้นมาปั๊บเนี่ยสามกิโล
โอ้โฮ ตัวใหญ่เลยอะ
อืมใหญ่เลย
ตัวใหญ่ ท่อนหัวแกงส้ม
โอ้โฮ
ครับ
โอ๊ย
ท่อนกลางเอาไปทอดกรอบ
กลาง อา
ท่อนหางนึ่งมะนาว
นี่
นี่นี่คือรสชาติเสร็จแล้วท่านที่จะไป
สามเมนู
ครับท่านที่ไปเมืองทองครั้งนี้นะครับท่านที่ไปเที่ยว
อืม
ครับ ๆ
งาน OTOP Midyear เนี่ย พอท่านหลับตาท่านเข้าไปในซุ้มประตูจังหวัดสงขลาปั๊บเนี่ย
ครับ
ด้านซ้ายเนี่ยขนมดูของป้าเสน่ห์ครับผม
นี่ อันไหนครับ ด้านไหนครับ
เราแบบ
เดี๋ยวให้กล้องจับนิดหนึ่ง
เรา นี่ครับนี่ขนมดูครับนี่คือดั้งเดิม
ขนมดู
ครับผมขนมดูเสร็จแล้วดั้งเดิมนี่คือเป็นก้อนแบบนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
สามสี่ร้อยปีที่เขากินกันมาเนี่ยคนเมื่อก่อนแค่แป้งข้าวเหนียว
ครับ
คลุกกับน้ำตาลเนี่ยเขาก็เป็นขนมหวานได้แล้ว
อืม
อืม
จนมาทุกวันนี้เนี่ย วัยรุ่นเริ่มไม่มอง
อืม
สำนักงานพระนามชนจังหวัดสงขลาก็เลยมีแนวคิดคิดค้นท่านหัวหน้าประวันพรหมพิทักษ์ท่านก็เลยบอกว่าเราจะทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่หัน
อืม
อืม
มากินอาหารเก่าที่มันมีคุณค่า
อืม อืม
ก็เลยใส่ไส้เข้าไปนะครับ
อืม
อืม
พอใส่ไส้เข้าไปปั๊บเนี่ยก็เลยมาเป็นขนมดูดีวันนี้ครับพี่น้องทั้งหลายนะครับ
อืม
ครับ
ที่ได้ยินเสียงนี้แล้วดูรายการช่องห้าของเรานะครับวันนี้
ครับ
ให้ท่านไปเที่ยวเมืองทองครับพรุ่งนี้วันสุดท้าย
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
เออ
ข้องร้อยรอทันยูนะครับ
อา
เออ ของสด ๆ นี่เดี๋ยวทำกันร้อน ๆ อย่างซาลาเปา แล้วก็พวกขนมจีนน้ำยาปู อะไรพวกนี้
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับ มีแกงที่ทำจากปลากะพงก็เหมือนกัน
นี่
ครับ
นะฮะ ทำแบบสด ๆ ใหม่ ๆ
ซาลาเปาไข่
ไข่ครอบครับมีที่เดียวที่สงขลา
ไข่ครอบ
เอ
เออ
อ โอเค
นะ
ทั้งหมดทั้งมวลไปที่ OTOP Midyear สองพันยี่สิบสอง ที่ Impact เมืองทองธานีแล้วแวะมาที่บูธนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
ชุมชน OTOP นวัตวิถีจังหวัดสงขลา
ครับ
อืม
ไปกินไปชิมไปช็อปได้เลย
ผม ครับ
อืม
นะฮะ วันนี้นำแค่ตัวอย่างบางส่วน
ครับ
มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะ แล้วก็วันนี้ยังมีเครือข่าย
นี่
ที่มาจากสงขลาเลยนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับนี่นะฮะ
ด้านนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
เดี๋ยวไปเจอทุกท่านได้ที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะ
นะฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมกลับไปด้วยนะ
วันนี้ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
เออ
ครับครับ
ขอบคุณครับอาจารย์นิมนต์
ขอบพระคุณครับ
ครับอย่า
ครับ
กราบนิมนต์หลวงพี่ครับ
ลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืม
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
ครับไปเที่ยวเมืองทองธานีกันครับงานโอท็อป Midyear สองพันยี่สิบสอง
ใช่ครับ อ่า นะครับ